ศพเวียดนามถูกวางยาไซยาไนด์วันนี้ประเด็นสำคัญกลายไปอยู่ที่ว่าไอ้ยางูหมายเลขเจ็ดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่มันมาเชื่อมโยงอะไรกับไซยาไนด์หรือเปล่า
ค่ะ
แต่ปรากฏวันนี้มีการเปิดกระเป๋าของผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมครับกระเป๋าของผัวเมียหมายเลขหนึ่งกับหก ซื้อเสื้อซื้อของแบรนด์เนมเตรียมจะเอาไปฝากลูกชาย
คนนี้ก็คือคนที่ว่าเป็นนักลงทุนนะคะ
ที่อยู่ที่เวียดนาม ใช่ครับ คือไม่ได้ตั้งใจจะมาตายไม่ได้ตั้งใจจะมาฆ่าตัวตายเลย แล้วมีข้อความจากลูกชายด้วยนะที่รอของฝากอยู่บอกว่า พ่อกับแม่รวยใช้คำนี้เลย สิบล้านไม่เป็นประเด็น คุณผู้ชมครับเอาผังมาก่อนคือวันนี้เนี่ยพลตำรวจโทอิทธิพรอัจฉริยะประดิษฐ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ วันนี้มีการประชุมชุดสืบสวนคดีที่สน.ลุมพินีนะครับ ผังความสัมพันธ์ของผู้ตายคือเบอร์หนึ่งกับเบอร์หกเขาเป็นสามีภรรยากันท้าความนิดเดียวนะครับเบอร์ห้าคือเชรีนที่ถูกมองว่าเป็นคนวางยาเบอร์ห้ากับเบอร์สี่คาดว่าเป็นสามีภรรยากันเพราะสองคนเป็นชาวเยอรมันอ่ะเป็นสัญชาติอเมริกัน ว่าจ้างเบอร์สองก็คือในหน้า ให้ไปชวนเบอร์หนึ่งกับเบอร์หกมาลงทุนทำโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นแล้วคาดว่ากำลังชวนเบอร์สามก็คือช่างแต่งหน้าให้มาร่วมลงทุนด้วย ปรากฏที่เป็นประเด็นเมื่อวานก่อน ในฟานในฟานเนี่ยเป็นไกด์ชาวเวียดนามปรากฏว่าไกด์ชาวเวียดนามคนนี้ให้ข้อมูลว่า เบอร์สองที่เป็นนายหน้าเนี่ย สั่งให้ไกด์เวียดนามคือในฟานไปซื้อยางูหมายเลขเจ็ดราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท นายฟานก็เลยประสานให้ไทเกอร์ซึ่งก็เป็นชาวเวียดนามอีกไปส่งยาให้กับเบอร์สอง ตำรวจหากันควักเลยไอ้ยางูหมายเลขเจ็ด ปรากฏตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยฮะคุณผู้ชม คือ มีรายงานอย่างนี้นะฮะว่า ตอนนี้ตำรวจสิ่งที่กำลังทำหายางูและทางพลตำรวจโทอิทธิพลบอกว่าก็เชิญพิสูจน์หลักฐานเชิญญาติชาวเวียดนามทั้งหมดเนี่ยห้าศพ มาร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดกระเป๋าจะไม่มีญาติคนเดียวก็คือเบอร์สี่ในฮุงซึ่งมีสัญชาติอเมริกันไม่มีญาติมาแต่นอกนั้นจะมีญาติมาหมด เปิดกระเป๋าค้นหมดแล้วปรากฏว่าไม่เจอไม่เจอยางูเลยไหนบอกว่ามาส่งให้กับหมายเลขสองแต่ในทรัพย์สินทั้งหมด กลับไม่เจออะไรแต่ปรากฏว่าตามรายงานก็คือคู่สามีภรรยาหมายเลขหนึ่งกับหกนั้นในกระเป๋าเนี่ย มีเสื้อแบรนด์เนม มีแคบหมูซึ่งลูกชายชอบกินมาก
อืม ค่ะ
เสื้อบวกกับของแบรนด์เนมราคาก็หลักหมื่นกำลังจะเอาไปฝากลูกชาย
กระเป๋าเนี่ยเราไม่กล้าเปิดใช่ไหมก็เลยเรียกพิสูจน์หลักฐานมาของกลางของกระเป๋าของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาอยู่ที่นี่หมดแล้วเรียกเรียกพิสูจน์หลักฐานมาเปิดเพื่อที่จะได้รู้ว่าอันไหนเป็นของใครแล้วพอดีญาติญาติของผู้ตายเนี่ยเขาเขาเขามาจากเวียดนามอ่าทั้ง อ่าทั้งทั้งคนเสื้อชมพูแล้วก็ทางทางภรรยากับสามีที่ที่เสียชีวิตลูกลูกเขามาก็เลยมาให้ให้ให้ลูกเขาดูว่าว่าว่าอันไหนของพ่ออันไหนของของใคร
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีการตรวจแล้วทำไมวันนี้ต้องตรวจซ้ำมันมีอะไร
ไม่ได้เปิดเรายังไม่เคยเปิดกระเป๋าเลย กระเป๋าใหญ่กระเป๋าใหญ่กระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าเดินทาง
ทั้งหมดแปดใบ
อ่าอ่าไม่เคยเปิดเลยไม่ไม่กล้าเปิดไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดเพิ่งมาเปิดเนี่ยให้เพื่อนดูหลักฐานมาเปิด
เมื่อกี้เปิดต่อหน้าญาติเขาเลย
ญาติต่อหน้าญาติเขาแล้วก็สถานทูตด้วย ก็มีเสื้อผ้าแล้วก็มีของที่เขา แพ็คไว้อย่างที่บอกอ่ะบางอันเขาซีลไว้ดีๆก็เราก็ยังไม่ แกะตอนนี้มันก็ไม่ได้ถูกไหมก็ต้องเอาไปแกะที่ ทำตามกรรมขั้นตอนของพิสูจน์หลักฐานเขา
พอจะมีใบไหนที่ต้องสงสัยเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ไม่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 มีต้องสงสัยเป็นพิเศษนะตรวจทุกใบนะเจอเจอใบไหนที่ที่ที่คิดไว้นั่นก็ อ่า
แต่ญาติก็โอเคใช่ไหม
โอเคโอเคญาติกันเอง ทรัพย์สินอยู่ครบหมดทุกอย่าง
เป็นเงินสดมีอะไรนั้นไหมเยอะไหม
ในเงินสดไม่มีมีแต่มีแต่ของ
ลูกชายเนี่ยล่าสุดให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่า ครอบครัวของเบอร์หนึ่งกับเบอร์หกก็คือพ่อกับแม่เรามีฐานะมากเราสร้างถนนอยู่ที่เวียดนามเนี่ยแต่ละโครงการเราหลักหกร้อยล้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนโกงไปสิบล้านก็ไม่ได้กระทบกับฐานะครอบครัวพูดง่ายๆไม่ได้เป็นเรื่องที่จะทำให้พ่อแม่ต้องมาฆ่าตัวตาย
ค่ะ
อยู่ที่ประเทศไทยแต่อย่างใดทีนี้เรื่องไซยาไนด์เนี่ยพลตำรวจโทไตรรงค์นะครับผู้บัญชาการตำรวจผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจก็บอกว่าก็ยืนยันว่ามีวัตถุพยานทั้งหมดเก้าชิ้นที่เจอไซยาไนด์ก็จะมีแก้วกาแฟหกใบมีกาน้ำชาสองกานั้นครับที่มีลักษณะคือมีอ่าอ่าอะไรนะซองชาอยู่ข้างในแล้วก็มีซองชาที่อยู่ในถังขยะ ทั้งหมดนี้เก้าชิ้นปนเปื้อนไซยาไนด์ครับก็เก็บมาเป็นวัตถุพยานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายารักษาโรคทั้งหมดที่เก็บกลับมาไม่มีอะไรที่ปนเปื้อนไซยาไนด์แต่อย่างใดเลย ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของ ยาตรางูยางูหมายเลขเจ็ด พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการพิสูจน์หลักฐานนะครับบอกอย่างนี้ครับว่า คือ ยังหาไม่เจอและก็ยังตามตัวในไทเกอร์ก็ยังไม่เจอคือถ้าได้ในไทเกอร์ก็อาจจะได้ได้ความสัมพันธ์อะไรออกมา แต่ทีนี้เบื้องต้นครับทีมข่าวของเราคุยกับแหล่งข่าวชาวเวียดนามที่เดินทางมาไทยก็พบว่ายางูเนี่ยมันมี มีชื่อเสียงในหมู่ชาวเวียดนามเนี่ย เป็นสิบปีแล้วนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการลักษณะบอกว่าไปเที่ยวสถานเสาวภาแล้วไปเจอยานี้มีสรรพคุณในการแก้อาการต่างๆดีต่อสุขภาพเหมือนกับยาสมุนไพรจีนมันจะเป็นสูตรแต่ละสูตรก็จะมียางูสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามก็เลยกลายเป็นที่มาของการเรียกยางูหมายเลขหนึ่งยางูหมายเลขสองที่ฮิตกันก็หมายเลขเจ็ดทีนี้ไอ้ไอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนี่มันมันโอเคไหมราคา ทีมข่าวก็คุยกับแหล่งข่าวบอกว่าโอ้ยราคาประมาณนี้แหละ เก้าพัน ถึงหมื่นกว่าส่วนใหญ่ก็บวกบวกเพราะว่ามันก็บวกค่าในหน้า
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นราคาแบบนี้เนี่ยฮะเอาลองฟังเสียงคุณสายชนสักหน่อยไหมฮะมัคคุเทศก์ชาวไทยที่ให้ข้อมูลครับ
ปกติแล้วเนี่ยยางูเนี่ยหรือว่ายาสมุนไพรเนี่ยแพลตฟอร์มเป็นรูปแบบของทัวร์จีนร้านของทัวร์จีนที่ลงกันมาก่อนก็ลงกันมาเป็นสิบปีแล้วเนาะแล้วทีนี้เนี่ยก็จะเป็นชื่อภาษาจีนทั้งหมดทานสำหรับแก้โรคเกาต์โรคปวดข้อปวดกระดูกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นชื่อจีนเนาะแพลตฟอร์มของจีนเพราะฉะนั้นเนี่ย ทัวร์เวียดนามที่เขามาลงมาเนี่ยเขาออกเสียงจีนไม่ได้นี่เขาไม่รู้ภาษาจีนใช่ไหมเวียดนามเขาไม่รู้เรื่องเขาก็เลยใช้เอาเป็นเบอร์หนึ่งรักษาแบบนี้นะเบอร์สองแบบนี้นะเบอร์สามแบบนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะอย่างที่ไกด์เถื่อนชาวเวียดนามเขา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 บอกนะก็คือให้ไปซื้อเนี่ยคือชาวเวียดนามก็ก็ก็นิยมนะคือเขามาเองเขาไม่ได้มากับทัวร์เพราะฉะนั้นรายการเขาจะไม่มีเข้าร้านพวกนี้แต่บางทีเขาอยากได้เขาอยากได้เขาต้องหาไกด์ซื้อแล้วแล้วแล้วร้านขายยาพวกนี้มันอยู่ไกลอ่ะไอ้ไกด์นี่ก็ไม่อยากจะไปซื้อไกด์ใช่ไหมก็ถามในในกลุ่มด้วยกันว่าเออมีไหมใครมีบ้างอ่ะใครมียาตัวนี้บ้างลูกค้าอยากได้ก็เอามาแบ่งปันกันซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับยาพิษไซยาไนด์มันแก้ไซยาไนด์ไม่ได้ นะครับแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยคือมันเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเมืองไทยแล้วเขาเขาอยากซื้อกลับไปก็แค่นั้นเองยาบางอย่างเนี่ยคนจีนซื้อกระปุกละ ห้าพัน กว่านะครับแต่ว่าของเวียดนามซื้ออาจจะกระปุกละประมาณ สี่พัน ที่บอกว่าซื้อหมื่นกว่าบาทน่าจะอาจจะ สองสาม กระปุกหรือว่า สองสาม ชนิดยา
ครับข้อมูลก็บางส่วนก็ยังไม่ตรงกันบางส่วนบอกไปซื้อสถานเสาวภาแต่อย่างไกด์ท่านนี้นี่บอกเลยว่าโอ้มันขายกันเกลื่อนนี่แหละแต่ว่าจะอยู่ในหมู่ของคนที่เป็นชาวเวียดนามกับชาวจีนที่นิยมนะครับ
ค่ะ